ฝ่ายหญิงของเรานะคะคือท่านผู้ตรวจสายพิรุณ
ไม่ ไม่น้อง น้ำไม่ข้นนะน้ำไม่ข้น
ได้กล่าวขอบคุณสำหรับพี่กอบเกียรติพี่ติ๋มแล้วก็ท่านประเสริฐก็แล้วกันนะคะ
และดีพลาดท่านท่านนี้ผู้ตรวจสิบใช่ไหม
นะคะ ผู้ตรวจสิบ
ไม่ใช่ตรวจแปด
การตัว
ค่ะ ก็กลับเรียนนะคะ
แปด
ที่กอบเกียรติ
เอาไปเร็วไป
นะคะท่านประธานตลอดกาลนะคะค่ะรู้สึกว่ามติอันนี้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่หมดอายุนะคะค่ะ
เก้าก็ไม่รอด แสดงว่าพี่เขาไม่ทำไม่ทำเปรี้ยวมากเนาะ
แล้วก็กราบเรียนนะคะพี่สุจินนะคะ แล้วก็ พี่ต่อยพี่กอบเกียรติแล้วก็พี่ติ๋มนะคะ พี่ๆที่เป็นที่รักแล้วก็เคารพของน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้พวกเราอบอุ่นมากๆนะคะที่ได้มีโอกาสนะคะมา จัด สานสัมพันธ์นะคะพัฒนากรสี่ศูนย์นะคะที่ ที่ จี จี นะคะที่ร้านอาหารของเรานะคะ จี จี Bistro นะคะซึ่งเป็นร้านอาหารที่พี่กอบเกียรติเนี่ยบรรจงสร้างแล้วก็ยังมีอาหารอร่อยๆให้นะคะแล้วก็การต้อนรับที่อบอุ่นนะคะทั้งเรื่องที่พัก
พี่กอบ พร้อมสุด
อำนวยความสะดวกเรื่องการเดินทางรวมทั้ง
แล้วสมัยที่สามก็พี่กอบเกียรติ
การจัดโปรแกรมด้วยนะคะก็ต้องขอกราบ
สมัยที่สี่ก็พี่เจเค
พวกเราลงมติกันแล้วไม่ว่าจะเป็นพี่ก่อพี่เกียรติหรือพี่ก่อเกียรติเนี่ยมีความพร้อมสุดนะ
ขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ใช่เนาะ
ฟังฟังฟัง
มีมีความพร้อมสุดถูกต้องเลยนะคะ แต่ว่าแต่คนอื่นก็จะมีความพร้อมในโอกาสต่อไปนะคะตอนนี้ทราบว่าทางทางคุณประเสริฐนะคะก็ได้มาศึกษาดูงานเก็บรายละเอียดไว้หมดแล้วนะคะ ว่า
เลย
ค่ะเพราะนั้นเนี่ยไอ้โปรแกรมนะคะที่เดี๋ยวบอกเอาไว้ว่าบ้านปลูกรักเนี่ยก็คง coming soon นะคะก็อาจจะมาในเร็วๆนี้นะคะแล้วก็
ขอนแก่นเนี่ย ต้องไปดูอะไรที่มี ไม่มีมีนกไอ้
วันนี้เองนะคะ
บินออกมา
ทั้ง
ข้างคาวอ่ะ
อาหารนะคะแล้วก็
ไปนอนที่นั่นเลย
สิ่งที่เพื่อนๆได้ได้จัดมาไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าสุเมธนะคะหัวหน้าสูงนะคะหัวหน้ามงคลท่านรองมงคลนะคะแล้วก็
ไม่ใช่ อำเภออะไรว่าที่ไปเขาขยะ คน ติดพนมชุมพร
รวมทั้งในส่วนของน้องแจ่มนะคะที่ได้เตรียมอาหารระหว่างการเดินทางนะคะ
ไม่เรามันเปิด ไปทำงานตรงนี้เองเนี่ยเรา
พวกพี่ๆน้องๆขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
มันเพิ่งเปิดมาเที่ยวใหม่ ค่ะ